ใจเย็นสิคะที่รัก
อืม
ฉันว่าเราไปต่อในห้องกันดีกว่าค่ะ
ห้องเหรอ ได้ ที่รัก เดี๋ยวขึ้นมาต่อคอนโดผมนะ
ได้สิค่ะที่รัก แต่มีข้อแม้นะ พี่ต้องอยู่กับหนูทั้งคืนนะคะ
ได้สิครับ
ใจเย็นสิคะที่รัก
อืม
ฉันว่าเราไปต่อในห้องกันดีกว่าค่ะ
ห้องเหรอ ได้
ไปไหนของเขานะ ดึกขนาดนี้แล้วก็ยังไม่กลับ
เฮียละ ตี 3แล้ว เฮีย10 กว่าสายแล้วชิบหายแล้วกู
คุณ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วอะ ทำไมคุณเพิ่งกลับมาเหรอ
พอดีผมดีลงานกับลูกค้านะคุณ คุยไปดื่มไปอ่ะ คุณนอนเถอะ นอน
พี่ต๊อบ ทิ้งฉันอีกแล้วนะ ไหนว่าจะอยู่ด้วยกันทั้งคืนไง สวัสดีค่ะพี่ต๊อบ สวัสดีค่ะคุณนา
สวัสดีค่ะ แล้วนี่
เออ
คือฉันทำงานที่เดียวกับพี่ต๊อบค่ะ
ใช่ใช่
แค่แวะมาทักทาย เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันที่ออฟฟิศนะคะพี่ต๊อบ
เออคุณเดี๋ยว ผมมีคุยงานกับลูกค้าเรากลับกันเลยไหม
ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันนั่งแกร็บกลับก็ได้ค่ะ คุณไปคุยกับลูกค้าเถอะ
เอางั้นเหรอ
ค่ะ
ไปกัน โม อย่านึกว่าผมไม่รู้นะ คุณคิดจะทำอะไรอ่ะ ผมบอกคุณแล้วไง ถ้านารู้เรื่องของเราอ่ะ คุณกับผมมันก็จบ
ไม่เอานะ ไม่หงุดหงิดสิคะ งั้นเราไปอาบน้ำให้ใจเย็นดีกว่า นะคะ ไปกันค่ะ ไป
พี่ต๊อบเร็วๆสิหนูหิวข้าวแล้วนะ ไข่โหมา
คุณกินข้าวกัน
อืม
ตอนนี้คุณเห็นแล้วใช่ไหม
ใช่ นี่คุณแอบนอกใจฉันมานานแค่ไหนแล้วฮะ จะเงียบทำไมอ่ะ ตอบมาดิวะ ตอบมาดิ
นะผมขอโทษ เดี๋ยวผมจะบอกเลิกเขาเองอะ
พี่ต๊อบ พี่ต๊อบ อยู่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่แกคงเป็นเมียน้อยพี่ต๊อบสินะ
มาก็ดีละ เรื่องของเราจบแค่นี้พอ ผมเลือกภรรยาผม คุณไปซะ
ฉันไม่ไป ฉันไม่ยอม ฉันก็เป็นเมียพี่อีกคนเหมือนกันนะ
หุบปาก หยุดเห่าได้ละ น่ารำคาญ แกอยากได้มากใช่ไหมผู้ชายคนเนี้ย งั้นเอาไปเลย ฉันยกให้ แล้วพวกแกสองคนอะ เตรียมตัวโดนฟ้องได้เลยนะ
ไม่นะไม่
ฉันจะฟ้องพวกแกสองคนให้หมดตัวเลยคอยดู ไป ใส่หัวออกไปจากบ้านฉัน ไป ไป
ปล่อย
เพราะมึงคนเดียวอะชีวิตกูอะเคยพังขนาดเนี้ย
มึงจะมาโทษกูไม่ได้นะ เพราะตัวมึงเองนั่นแหละที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อครอบครัว ชีวิตถึงได้พังขนาดนี้ ไอ้ผู้ชายแห่งซวย